สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะกลับมาเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคย และเกมมือถือที่แอดมินจะเอามาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกมมือถือมาใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่มีภาพกราฟิกสวยงามมากนะคะ แล้วก็น่าเล่นทุกเกมกันเลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่ามีเกมอะไรมาใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ Let's go เปิดมาที่เกมอันดับหนึ่งนะคะ ก็น่าเล่นกันเลยชื่อว่า Raziel Rebirth จะเป็นเกมมือถือแนว Adventures นะคะ ที่ผสมกับแนว อาร์ พี จี โดยที่เพื่อนๆนั้นต้องต่อสู้กับศัตรูมากมาย แล้วก็สะสมพลังมหาศาลเพื่อโจมตีนะคะ ก็คล้ายๆกับเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไปเลยก็คือจะมีคลาสให้เพื่อนๆได้เลือกถึง หก คลาสนะคะ คลาสที่ หนึ่ง ก็คือ Guardian Knight The Adventure Ice Priestess Blazing Elf The Beast Master แล้วก็ The Puppet Master นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดให้เลือกถึง สาม โหมดด้วยกัน ก็คือจะมีในส่วนของโหมดปกติ โหมดยาก และก็โหมดนรก ดูไปดูมาก็จะมีความคล้ายกับเกม Diablo กันเลยนะคะ วิธีการเล่นหรือว่าภาพกราฟิกก็จะคล้ายๆกันเลย หากใครที่ชอบเกมแนวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ ต่อมาเกมที่ สอง ชื่อว่า Power Zone Battle Royale เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Battle Royale นะคะ ที่มาพร้อมกับโครงสร้าง และก็การยิงที่คล้ายกับ Fortnite ซึ่งเพื่อนๆนะคะต้องต่อสู้กับศัตรูเป็นสิบๆตัว เพื่อเอาตัวรอดนะคะ ไปจนจบเกม ในการผจญภัยครั้งนี้นะคะ ก็ยิ่งใหญ่มากๆ โดยที่เพื่อนๆก็สามารถสำรวจสถานที่ใกล้เคียงเพื่อค้นหาอุปกรณ์หรือว่าอาวุธต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆต้องเผชิญหน้ากับศัตรูนั่นเองค่ะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นเลยว่ามีความคล้ายกับเกม Fortnite นะคะ ก็คือสามารถสร้างกำแพงเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูได้ด้วยนะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีโหมดการแข่งขันต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบกันเลยค่ะ หากใครที่สนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ เกมที่ สาม Car For Sale Simulator เกมนี้ก็เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะคะ เพื่อนๆจะได้ซื้อและก็ขายรถยนต์มือสองจากตลาด จากนั้นนะคะก็นำมาขยายธุรกิจของเรา โดยที่ก็สามารถซ่อมรถของเราหรือว่าจะดัดแปลงตามที่เราต้องการ และตัดสินใจว่าจะเก็บไว้เองหรือว่าจะหาหาเงิน เพื่อมาเริ่มขายรถยนต์ให้ได้มากขึ้น และก็นำมาขยายธุรกิจของเราต่อไปเรื่อยๆ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เรายังต้องมีขั้นตอนในการเจรจาต่อรองในการซื้อรถยนต์ด้วย การตัดสินใจแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะ ไม่งั้นอาจจะโดนหลอกได้เหมือนกันค่ะ มาในส่วนของฟีเจอร์หลักตัวเกมนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมีรถยนต์ให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คัน มีระบบการพ่นสีรถ ระบบการประมูล แล้วก็ระบบธนาคารและภาษีอีกมากมายกันเลยค่ะ หากใครที่ชอบเกมแนว Simulator จำลองการขายซื้อรถนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย
Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams Are you just gonna be another cog in the
ตัวเกมที่สี่ชื่อว่า Livetopia Party จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ Open World นะคะ ที่สามารถสำรวจเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้สวมบทบาทเป็นอาชีพในฝัน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ นักดับเพลิง ช่างก่อสร้างและก็ร็อกสตาร์หรือใครต้องการที่จะเล่นแกล้งเป็นซอมบี้นะคะป่วนเมืองก็ทำได้เช่นกันนะ ซึ่งเมืองทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นในเกมนี้นะคะ ก็สามารถสร้างและพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมเมืองของเราได้ หรือว่าจะไปจอยเมืองเพื่อนบ้านก็ทำได้เช่นกัน และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่ขาดไปไม่ได้สำหรับเกมแนวนี้นะคะ ก็คือมินิเกมที่ให้เพื่อนๆได้แสดงความสามารถอันน่าทึ่งต่อหน้าเพื่อนๆ และก็มาพร้อมกับฟีเจอร์เครื่องแต่งกายมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ให้เพื่อนๆได้สร้างสไตล์ของเราเอง และที่ขาดไปไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะมีสัตว์เลี้ยง มีทั้งหมาทั้งแมว และก็สัตว์ต่างๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะ หากชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย เกมที่ ห้า Knight อาร์ พี จี จะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นนะคะได้สวมบทบาทเป็นอัศวินในบรรยากาศยุคกลางที่ต้องออกต่อสู้ทัวร์นาเมนต์นะคะ ได้เจอเจอกับคู่ต่อสู้มากมาย และตั้งเป้าหมายว่าจะกลายเป็นหนึ่งในอาณาจักรให้ได้ โดยตัวเกมนั้นก็จะให้เราได้สัมผัสกับการต่อสู้ดุเดือดมากมาย ที่มีความเก่งกาจแตกต่างกันออกไปนะคะ และตัวเกมนั้นก็ยังมาพร้อมกับอาวุธ และชุดเกราะให้ได้ใช้อย่างจำกัด และสามารถอัปเกรดเพิ่มความแข็งแกร่งได้นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเข้าต่อสู้แบบทัวร์นาเมนต์หาเงิน และสร้างชื่อเสียง อีกทั้งยังได้ปฏิบัติภารกิจมากมาย ทั้งการช่วยเหลือหญิงสาวนะคะ ช่วยเด็กๆ และชาวบ้านให้รอดพ้นจากพวกโจรอันตราย ก็ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย เกมที่ หก Ugly และเป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี นะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายอันมืดมนที่ได้กลายเป็นเกมไขปริศนาบนมือถือคลี่คลายเรื่องราวสุดซึ้งในมุมของจิตใจที่แตกสลาย ซึ่งห้องปริศนาแต่ละห้องนั้นเพื่อนๆต้องพิชิต และก็นำความชัดเจนมาสู่อดีตที่มืดมนของเรา และความน่าสนใจของตัวเกมนี้นะคะ ก็คือการต่อสู้กับบอส monster ที่ให้เพื่อนๆได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ในการพิชิตด่านแต่ละด่านนั่นเองค่ะ เป็นเกมแนว platformer นะคะ ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะ ถ้าชอบนะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ
Yeah, that's right. Let's go. Yeah.
ต่อมาตัวเกมที่ เจ็ด ชื่อว่า Patrol Officers เป็นเกมที่เราต้องจำลองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำไปกับชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มหน้าที่ของเราในฐานะตำรวจนะคะ โดยการรายงานการละเมิด แล้วก็การออกใบสั่ง จากนั้นก็สามารถรับภารกิจต่างๆในตัวเกมกันได้เลย เป็นตำรวจนะคะ ก็ต้องคอยทำหน้าที่ตรวจเช็คคนในเมืองนะ ว่ามีใครที่ลักลอบเข้ามาหรือเปล่า หรือหากว่ามีใครที่ผิดปกตินะคะ ก็สามารถไปไล่ล่า และก็ดำเนินตามกฎหมายกันได้เลยค่ะ ในตัวเกมก็สามารถปลดล็อกอันดับเครื่องมืออาวุธ และก็ภารกิจหน้าที่ใหม่ๆของตำรวจได้ก็หากใครที่อยากจะจำลองการเป็นตำรวจนะคะ สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้นะ เกมที่ แปด Love and Deep Space และเป็นเกมแนว Dating Sim นะคะ ที่เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยน่ารัก ออกผจญภัยไปในโลกสุดไฮเทคแห่งอนาคต รวมกับหนุ่มสุดหล่อในดวงใจ รวมทุกข์ร่วมสุขและก็สัมผัสประสบการณ์สุดโรแมนติกไปกับเขาแบบตัวต่อตัว และก็คนเอเลี่ยนจากนอกโลกให้สิ้นซากด้วยพลังแห่งรักนะคะ ในตัวเกมนั้นเราจะได้พบกับภาพกราฟิกสามมิติคุณภาพสูง ที่มีความสวยงามและก็ความละเอียดแบบขั้นสุดชายหนุ่มสุดหล่อนะคะ ที่มาพร้อมกับท่าทางการโต้ตอบสุดเรียว พร้อมกับ cutscene ที่ดีต่อใจ ที่ทำให้หัวใจของสาวๆนะคะพองโตกันเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นยังมาพร้อมกับระบบการปรับแต่งตัวละครที่บอกเลยว่าจัดเต็มกันสุดๆเลยค่ะ หากใครที่ชอบเกมแนวนี้นะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันตอนนี้ได้เลย
Just trying to figure it out. All of this bad and this money got you feeling left out.
เก้า Last Sniper เป็นเกมมือถือแนวยิงซอมบี้นะคะ ที่เราต้องตามล่าและก็ฆ่าศัตรูให้หมดการเล่นนะคะ ก็จะเป็นด่านๆไปนะ เพื่อนๆสามารถพัฒนาอาวุธของเรา และกลายเป็นมือปืนที่ดีที่สุดของเมือง ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต โดยการใช้อาวุธ sniper ของเรานะคะ เพื่อล่าซอมบี้เล็งจากดาดฟ้าเฮลิคอปเตอร์หรือว่าถนนสังหารเป้าหมายของเราที่กำหนด เมื่อสามารถสังหารตามที่กำหนดได้แล้วนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญนะสามารถนำมาพัฒนาอาวุธต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการซูม ความเสถียรของอาวุธ ว่าจะอัปเกรดในส่วนของความแม่นยำก็ได้ค่ะ นี้จะเป็นเกมแนวตั้งนะคะ หากใครที่อยากจะลากหัวซอมบี้คมๆ ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเกมสุดท้ายชื่อว่า Grand Gangster เป็นเกมมือถือแนว Open World นะคะ ที่มีการเล่นคล้ายๆกับ จี ที เอ แล้วแผนที่ในตัวเกมนี้นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองเบเวอร์ลี่ฮิลล์ในแคลิฟอร์เนียด้วย มาพร้อมกับถนน รถยนต์ ผู้คน และก็สถานที่ที่มีกลิ่นอายแบบอเมริกันรอให้เพื่อนๆได้ไปสำรวจกันนะคะ การใช้ชีวิตในตัวเกมนี้นะคะ ก็เรียบง่ายและก็ทำได้ทุกอย่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นช้อปปิ้งหรือว่าว่ายน้ำก็ทำได้เช่นกันหรือใครที่อยากจะเป็นโจรนะคะ หรือว่าเป็นแก๊งมาเฟียก็สามารถไปเลือกทางนั้นกันได้เลยนะ นอกจากนี้ยังมีการควบคุมแบบกำหนดเองได้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกการยิงแบบอัตโนมัติ หรือว่าจะยิงเอง แล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะคะ หรือว่ามุมมองบุคคลที่สาม ก็ไปเลือกตามที่เพื่อนๆถนัดกันได้เลยนะคะใครที่สนใจตัวเกมนี้นั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะกับเกมมือถือมาใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงาม และแอดมินก็ขอรับประกันเลยนะคะว่าน่าเล่นทุกเกมกันเลยที่ชอบตัวเกมไหนไปดาวน์โหลดตัวเกมนั้นเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าหากชอบคลิปแนวนี้ชอบเกมแนวใหม่ๆที่แอดมินเอามาแนะนำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ถ้า feedback คลิปนี้ดีแอดมินอาจจะมาทำ อี พี ที่สองนะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ